สวัสดีนะครับ เช้านี้กับชนินทร์ฟาร์มไม่เช้านะครับ จะเที่ยงนะครับ หลังจากน็อกนะครับผม เจองานหนักเข้าไปน็อกครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปบู๊เลยนะครับ คลิป เขาเรียกว่าพลิกพลิกพลิกดินให้เป็นเงินนะครับ พลิกดินให้เป็นทองนะครับ ตอนนี้ก็ยึดบ้านแม่คำใสไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เพราะว่าเจ้าของบ้านก็ไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่นะครับ ตอนนี้ผมยึดไว้เรียบร้อย ตอนนี้ก็ กำลังขุดร่องนะครับ เพื่อทำ ที่วาง bedding เลี้ยง ไส้เดือนอีกแปลงนะครับ ก็ใช้งบใช้งบแบบ ประหยัดที่สุดนะครับ ไม่ไม่เทปูนนะครับ จะทดลองก่อนนะครับว่ามันจะโอเคไหม ถ้าโอเคก็ไปต่อนะครับ ถ้าไม่โอเคต้องเทปูน การทำงานเกษตรพอเพียงนี่เศรษฐกิจพอเพียงนี่ต้อง ต้องลงแรงนะครับ อย่าลงทุนอย่างเดียว ถ้าเราลงทุนอย่างเดียวนี่เราไม่เหลือนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับที่ ประสบอุทกภัยก็ดี หรือว่าประสบกับ ปัญหาชีวิตหรือ อ่า เกี่ยวกับ เศรษฐกิจนะครับ ถ้ามีที่มีทางก็อยากแนะนำให้กลับบ้านนะครับผม เอาแรงที่เหลือนะครับ กลับไปลุยบ้านเราดีกว่าครับ ส่วนผมก็คงจะ จบที่นี่ครับ นะฮะ ตอนแรกก็ว่าจะไป บุรีรัมย์นะครับ ที่ที่แม่ให้แปดไร่ แต่ผมมา มาดูแล้วนะครับ ว่าตรงนี้บรรยากาศมันโอเคมันให้นะครับ กับการทำไส้เดือน แล้วก็อยู่ใกล้ๆครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ผู้รู้นะครับ คิดว่าเราน่าจะ ไปได้ดีกว่าครับ ก็คงจะจบที่นี่ครับ เดี๋ยวจะบุกบ้านแม่คำใส ทำให้เป็น ที่เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเกษตรพอเพียงนะครับผม ก็โดยที่ว่าจะ ขอความเมตตาจากอาจารย์เอกสกลเลิศสิริอุดมนะครับ มาเป็นวิทยากรให้มาเป็น อาจารย์ครูสอนให้กับ คนที่ ผ่านไปผ่านมาแล้วอยากเรียนรู้นะครับผม เนี่ยครับชีวิตผมที่ทิ้งไป หกเจ็ดเดือนนะครับได้กลับมาก็ แปดถังปูนนะครับกับห้า ถัง พลาสติกนะครับ ที่ไว้ผสมปูนนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ เพราะตอนนี้อย่างน้อยก็มีกองทัพอยู่ในมือก็ น่าจะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบกิโลนะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า แล้วการทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับถ้าเราใช้แรงเนี่ย มันจะมีส่วนเหลือนะครับ แต่ถ้าเรามีเงินเท่าไหร่แล้วไปลงทุนไปโปะไปโปะ ยากครับกว่ามันจะได้กลับมาเพราะอะไร พอมันเกิดปัญหาปั๊บเราจะท้อทันที เอ้ยทำไมมันไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราแรงลง อย่างน้อยๆถ้ามันไม่ไหวจริง มันก็เสียไปแต่แรงนะครับ ครับคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณแม่คำใสนะครับกับพ่อฟื้นอีกครั้งนะครับผม แล้วก็ อาจารย์เอกสกลนะครับอีกครั้งนะครับผม หลังจากเมื่อคืนทำคลิปขอบคุณไปแล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผม เพราะว่าสิ่งที่ได้มานี่มัน มันเกินคำบรรยายนะครับ กับใครคนหนึ่งที่เราไม่เคยรู้จักว่าจีกันมาก่อน แต่ให้ใจเรานี่ให้ สถานที่เรานะครับแล้วก็นี่ ก็คือ เครื่องร่อน ของอาจารย์เอกสกลนะครับ ที่เมตตาให้มาใช้ก่อนนะครับ ก็คงไม่คืนนะครับนะฮะผมว่าผมยึดเลยนะครับ <laughs> อาจารย์อาจารย์ดูคลิปนี้อยู่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับยึดครับต้องใส่จะยึดนะครับ คงไม่ให้คืนไปแล้วครับนะ เขาเรียกว่าอ้อยก้าวปากช้างแล้วจะให้ออกนี่มันยากนะครับ นะฮะก็ พูดเล่นพูดสนุกไปนะครับผม แต่อาจารย์คงเมตตา ขายต่อให้นะครับนะท่านคงไม่เอากลับไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะ ทาสีทำอะไรให้มันดีๆนะครับ เนี่ยครับคนที่เราไม่รู้จักเลยนะครับครั้งหนึ่งไม่รู้จักเลย ก็ไปอยู่ทำงานบ้านท่านนะครับ ก็แลกแรงครับนะฮะ เงินทองไม่เอานะครับ ไปแลกแรงกาย ไปปรับปรุงบ้านท่านแล้วก็ ไป หลายอย่างครับนะก็จนท่านไว้วางใจนะครับ เนี่ย ให้รถ <laughs> ปิกอัพมาใช้นะครับผม ให้รถปิกอัพมาใช้มาจอดดีนี่อยู่นี่ครับ ผมเอามอเตอร์ไซค์ไปแลกมานะครับ <laughs> พอไปไปสกลก็เอามอเตอร์ไซค์ไปจอดบ้านอาจารย์ แล้วก็ปิกอัพมาถ้ามีงานออกมาก็เอาปิกอัพอาจารย์มาครับเนี่ยเมื่อวานก็เอามาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็ได้ของกลับมานะครับ เป็นเครื่องร่อน ตอนนี้ก็รอน้องๆ มาช่วยปรับอีกหน่อยนะครับ ก็จะเอา ไอ้ เครื่องร่อนไปไว้ทางด้านนู้นนะครับ นะ เครื่องร่อนมาไว้ทางด้านนี้นะครับผม แล้วตรงนู้นก็จะทำแปลง bedding ให้กับเป็นพื้นนะครับ ให้กับ ลูกไส้เดือนอีกแปลงหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังบุกอยู่นะฮะ นี่ครับ มันทำเศรษฐกิจพอเพียงนี่จริงๆนะครับ มันต้องใช้แรงจริงๆ ผมก็คิดว่าผมยังดีใจนะครับ ผมยังมีแรงที่จะมาต่อสู้ แล้วก็ ทำในสิ่งที่เรา ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้นะครับ ให้มันเป็นไปได้นะครับตราบใดที่เรายังไม่ท้อนะครับ ยังมีใจที่จะต่อสู้นะครับ ผมตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะ เลื่อนถังปูนมาด้านนี้อีกนะครับ ตอนนี้กำลังปรับที่มันแข็งครับ ก็ต้องเอาไว้ก่อน เดี๋ยวน้ำไปโชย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  เพราะว่าตรงนี้เป็น โรงวัวเก่าของพ่อฟื้นนะครับ เมื่อก่อนพ่อฟื้นกับแม่คำใสเลี้ยงวัวไว้ สามสิบกว่าตัวนะครับ รู้สึกว่านะถ้าจำไม่ผิด นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้น้องๆมาช่วยขยับมา แล้วก็ ตั้งระดับหมาใหม่นะครับ ให้มันเทไปทางนู้น แล้วก็เอียงมาทางนี้นะครับ พอลา เราให้น้ำให้อะไรไส้เดือน น้ำมันก็จะลงในท่อจะต่อเป็นท่อนะครับ แล้วก็ เก็บตรงนี้ไว้เป็นน้ำ อ่าเขาเรียกอะไรน้ำมูลไส้เดือนนะครับผมนะ เพื่อเอาไปใช้ในแปลงผักในปลูกสวนครัวได้ดีหมดนะครับ แล้วก็จะผสมกับน้ำอินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมนะก็ นั่นคือโครงการข้างหน้านะครับ ที่อาจารย์เอกสกลท่านบอกผมไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำตามที่ท่านบอกนะ ค่อยๆปรับปรุงทำไปเรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้ก็ ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ แม่คำใสกับพ่อฟื้นด้วยนะครับผมที่ให้เมตตา ให้อนุเคราะห์ให้ที่นะครับ สถานที่ทำ เช่าบ้านหนึ่งหลังครับ แต่ว่ายึดพื้นที่ไป เป็นงานครับ <laughs> แล้วต่อไปก็จะเป็นไร่นะครับผม เพราะว่าผมก็จะ กลับมาถากหญ้าปรับปรุงตรงนี้ ทำให้เป็นแปลงผักปลอดสารอีกครั้งนะครับ โดยโครงการที่มีไว้ในใจก็คือ จะทำเป็น อ่าแปลงผักปลอดสารโดย ทำเป็นกระเบื้องลอนคู่นะครับ ยกสูง ประมาณเอวนะครับ เพราะว่าให้ให้เหมาะกับเราที่เราอายุมากแล้วไม่ต้องก้มๆเงยๆนะครับ นะตรงนี้ก็เป็นโครงการต่อไป ครับก็คุยกับพ่อฟื้นแล้วพ่อฟื้นบอกเฮ็ดโลดเฮ็ดโลดนะครับผม เราก็จะเฮ็ดโลดนะครับผม <laughs> ครับก็ขอสวัสดีไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับ ถ้าดูแล้วมีสาระนะครับ ดูแล้ว เป็นแรงบันดาลใจให้ ท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ให้เกิด ความคิดถึงบ้านความผูกพันกับบ้านกับหาพ่อหาแม่ ไปใช้ชีวิตกับพื้นที่ที่เรามีอยู่นะครับ ให้มันเกิดประโยชน์ เกิดคุณค่านะครับ เกิดมูลค่าเพิ่มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจ ให้กับชนินทร์ฟาร์มนะครับ ฟาร์มไส้เดือนพารวยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ